คุณเคยเจอเศรษฐีเงียบบ้างไหม 3 ความลับสู่การเป็นเศรษฐีแบบเงียบๆ คู่มือฉบับเริ่มต้นสำหรับคนอยากรวยจริง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย คุณเคยสังเกตไหมครับว่า คนรวยจริง ๆ หลายคนไม่ได้ใช้ชีวิตหรูหราโอ้อวด พวกเขาไม่ได้โพสต์โชว์รถสปอร์ต บ้านหลังใหญ่ หรือเสื้อผ้าแบรนด์เนมทุกวัน แต่กลับใช้ชีวิตเรียบง่าย ขับรถธรรมดา และบางทีคุณอาจเดินสวนกับเขา โดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขามีทรัพย์สินมหาศาล เรื่องนี้ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดนะครับ สังคมทุกวันนี้มักฉายภาพการรวยแบบอวด ให้เราเห็นจนชินตา ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตหรูหรา การสร้างภาพลักษณ์ผ่านวัตถุราคาแพง ซึ่งหลายครั้งเบื้องหลังคือหนี้สินก้อนโต แต่ในอีกมุมหนึ่ง มีคนกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่า เศรษฐีเงียบ พวกเขาไม่จำเป็นต้องบอกใคร ไม่ต้องพิสูจน์ให้โลกเห็น แต่มีความมั่งคั่งที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ อย่างมั่นคงและยั่งยืน เรื่องราวนี้จะพาคุณไปไขความลับ 3 ข้อ ที่คนรวยเงียบใช้สร้างความมั่งคั่งอย่างเป็นระบบ ซึ่งเป็นหลักการง่ายๆ ที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้ทันที เพื่อเปลี่ยนอนาคตทางการเงินของคุณไปตลอดกาล ความลับข้อที่ 1 จุดเริ่มต้นความมั่งคั่ง ไม่ได้มาจากเงินก้อนใหญ่ แต่มาจากการจัดการเงินเล็กๆ หลายคนมักติดกับดักความคิดที่ว่า ต้องมีเงินเยอะก่อนถึงจะรวยได้ แต่ความจริงแล้ว จุดเริ่มต้นของเศรษฐีเงียบส่วนใหญ่นั้นตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง 1. เปลี่ยนวิธีคิด พลังของเงินเล็กน้อย คนรวยเงียบเข้าใจดีว่า ความมั่งคั่งไม่ได้เริ่มต้นจากเงินก้อนโต แต่เกิดจากการมีวินัยกับเงินจำนวนน้อยๆ ที่มีอยู่ในมือ พวกเขาไม่ได้รอถูกหวยหรือได้มรดก แต่เริ่มลงมือทำทันทีด้วยสิ่งที่มีอยู่ เหมือนกับที่วอร์เรน บัฟเฟตต์หนึ่งในนักลงทุนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกเคยกล่าวไว้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องรวยเพื่อเริ่มลงทุน แต่คุณต้องเริ่มลงทุนเพื่อที่จะรวย คำพูดนี้คือหัวใจสำคัญที่บอกเราว่า จุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่ทำอย่างถูกทางนั้นมีค่ามหาศาล และมันนำไปสู่เสาหลัก 4 ข้อ ที่พวกเขาใช้จัดการเงินเล็กๆ ให้งอกเงย 2. 4 เสาหลักของการจัดการเงินฉบับรวยเงียบ รู้จักเก็บแม้เป็นเงินน้อย คนส่วนใหญ่มองข้ามเงินจำนวนน้อยๆ และเลือกที่จะใช้ให้หมดไป แต่เศรษฐีเงียบรู้ว่าการเก็บเล็กผสมน้อย คือการสร้างวินัยทางการเงิน ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญกว่าจำนวนเงินเสียอีก จัดสรรเงินอย่างมีระบบ พวกเขาไม่รอให้เงินเหลือแล้วค่อยเก็บ แต่ยึดหลักเก็บก่อนใช้เสมอ โดยมีการแบ่งเงินเป็นสัดส่วนที่ชัดเจน ตัวอย่างเช่น 50%สำหรับค่าใช้จ่ายที่จำเป็น 20%สำหรับการออม 20%สำหรับการลงทุน 10%สำหรับการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง 3. ควบคุมหนี้อย่างชาญฉลาด เศรษฐีเงียบเข้าใจความแตกต่างระหว่างหนี้ดี และหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ และเลือกใช้หนี้เพื่อสร้างอนาคต ไม่ใช่เพื่อสร้างภาพลักษณ์ หนี้ดี good debt หนี้ที่ไม่ก่อประโยชน์ bad debt หนี้เพื่อการลงทุน หนี้บัตรเครดิตจากการช้อปปิ้ง หนี้เพื่อสร้างทรัพย์สิน เช่น อสังหา หนี้สินเชื่อส่วนบุคคลที่ดอกเบี้ยสูง หนี้ที่สร้างรายได้ในอนาคต หนี้ที่สร้างภาระทางการเงินระยะยาว 4. ให้ความสำคัญกับเวลาและพลังของดอกเบี้ยทบต้น พวกเขาเข้าใจว่าเวลาคือตัวแปรที่สำคัญที่สุดในการสร้างความมั่งคั่ง เงิน 100 บาทในวันนี้อาจดูไม่มีค่า แต่หากนำไปลงทุนอย่างต่อเนื่อง พลังของดอกเบี้ยทบต้นจะทำให้มันเติบโตอย่างน่าอัศจรรย์ ตัวอย่าง หากคุณเก็บเงินวันละ 100 บาท และนำไปลงทุนให้ได้ผลตอบแทนเฉลี่ย 10%ต่อปี ในระยะเวลา 10 ปี เงินก้อนนั้นจะเติบโตจากหลักหมื่นกลายเป็นหลักแสนได้อย่างไม่น่าเชื่อ 3. ก้าวข้ามข้ออ้างที่ใหญ่ที่สุด กับหลักทางความคิดที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไปไม่ถึงไหน คือการรอให้พร้อมก่อน แต่สำหรับเศรษฐีเงียบ ความพร้อมที่แท้จริงเกิดจากการเริ่มทันทีด้วยสิ่งที่มีอยู่ เพราะพวกเขาชนะไม่ใช่เพราะเริ่มต้นจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่พวกเขาจัดการสิ่งเล็ก ๆ ได้ดีกว่าคนอื่น นี่คือความลับข้อแรกที่ทรงพลังที่สุด ชัยชนะทางการเงินไม่ได้อยู่ที่การรอโอกาสใหญ่ แต่คือการสร้างนิสัยที่ยิ่งใหญ่จากเงินเล็ก ๆ ในทุกวัน เมื่อเราจัดการเงินเล็ก ๆ ในมือได้แล้ว ก้าวต่อไปที่คนรวยเงียบทำคือการนำเงินนั้นไปลงทุนในสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองข้าม ซึ่งนั่นก็คือ
ความลับข้อที่ 2 ลงทุนในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น และแย่งไปไม่ได้ 4 ขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ เมื่อพูดถึงการลงทุน คนส่วนใหญ่มักนึกถึงหุ้น ทองคำหรืออสังหาริมทรัพย์ แต่เศรษฐีเงียบมีมุมมองที่กว้างกว่านั้น พวกเขาให้ความสำคัญกับการลงทุนในสินทรัพย์ที่จับต้องไม่ได้ แต่กลับสร้างผลตอบแทนที่ยั่งยืน และไม่มีใครสามารถพรากไปได้ ทรัพย์สินที่แท้จริงไม่ได้อยู่ภายนอก แต่อยู่ภายในตัวของพวกเขาเอง และนี่คือ 4 ขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ที่พวกเขาหมั่นลงทุนอย่างสม่ำเสมอ การลงทุนในความรู้ ความรู้คือสินทรัพย์เพียงอย่างเดียวที่ไม่มีวันหายไป ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรก็ตาม เศรษฐีเงียบคือนักเรียนรู้ตลอดชีวิต ตัวอย่างเช่นวอร์เรน บัฟเฟตที่ยังคงอ่านหนังสือวันละกว่า 500 หน้า แม้จะประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลแล้วก็ตาม เพราะเขารู้ว่าความรู้คือสิ่งที่ทำให้เขาตัดสินใจได้ดีกว่าคนอื่น การลงทุนในทักษะ มีคำกล่าวว่า skill is the new currency หรือทักษะคือสกุลเงินรูปแบบใหม่ ยิ่งคุณมีทักษะที่เป็นที่ต้องการของตลาด คุณก็ยิ่งมีมูลค่ามากขึ้น ทักษะเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่เสมอไป แค่ทักษะเล็กๆ เช่นการสื่อสาร การเจรจาต่อรอง หรือการเขียน ก็สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้อย่างมหาศาล การลงทุนในเครือข่าย Your network is your net worth เครือข่ายของคุณคือมูลค่าทรัพย์สินของคุณ เศรษฐีเงียบสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพกับคนที่เก่งกว่า หรือคนที่มีวิสัยทัศน์คล้ายกัน เพื่อเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ เหมือนกรณีของอีลอน มัสก์ที่ใช้เครือข่ายในการระดมทุน และต่อยอดไอเดียที่ยิ่งใหญ่ของเขา การลงทุนในสุขภาพ นี่คือรากฐานของทุกสิ่ง เพราะหากสุขภาพไม่ดี เงินทองที่หามาทั้งหมดก็ไร้ความหมาย เหมือนที่สตีฟ จ็อบส์เคยกล่าวไว้ว่า เงินไม่สามารถซื้อเวลาชีวิตเพิ่มได้ การดูแลสุขภาพจึงเป็นการลงทุนที่สำคัญที่สุด เพื่อให้คุณมีพลังกายและพลังสมอง ไปสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ได้อย่างเต็มที่ ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงมองข้าม ในยุคที่สังคมให้ค่ากับผลลัพธ์ที่รวดเร็วและจับต้องได้ การลงทุนในความรู้หรือสุขภาพจึงถูกมองข้าม เพราะมันไม่ได้สร้างภาพของความสำเร็จได้ในทันที เหมือนรถสปอร์ตคันใหม่ แต่เศรษฐีเงียบเข้าใจดีว่า รากฐานที่มองไม่เห็นนี่แหละ คือสิ่งที่ค้ำจุนความมั่งคั่งที่แท้จริง และการลงทุนในตัวเองนี่เอง ที่เป็นรากฐานสำคัญในการสร้างความลับข้อสุดท้าย นั่นคือการสร้างระบบที่ทำให้เงินทำงานแทนเรา
ความลับข้อที่ 3 เปลี่ยนสถานะจากคนทำงานหาเงิน เป็นเจ้าของเครื่องจักรผลิตเงิน นี่คือความแตกต่างที่สำคัญที่สุดระหว่างคนทั่วไปกับเศรษฐีเงียบ คนทั่วไปทำงานหนักเพื่อเงินไปตลอดชีวิต แต่คนรวยเงียบทำงานหนักเพื่อสร้างระบบให้เงินทำงานแทนพวกเขา 1. คำถามเปลี่ยนชีวิต คุณทำงานเพื่ออะไร ลองเปรียบเทียบแนวคิดทั้งสองแบบนี้ดูครับ การใช้แรงกายและเวลาแลกเงิน Active Income การใช้ทรัพย์สินสร้างรายได้ Passive Income มีเพดานรายได้จำกัดด้วยเวลา 24 ชั่วโมง ไม่มีเพดานรายได้ ทรัพย์สินทำงานได้ตลอดเวลา หยุดทำงาน รายได้หยุด รายได้ยังคงอยู่แม้ในเวลาที่ไม่ได้ทำงาน เป็นแรงงานของเงิน เป็นเจ้าของเครื่องจักรผลิตเงิน เศรษฐีเงียบอาจเริ่มต้นจากการทำงานเหมือนคนทั่วไป แต่เขาจะนำรายได้ส่วนหนึ่งไปสร้างทรัพย์สิน หรือเครื่องจักรผลิตเงิน ที่สามารถสร้างรายได้ให้เขาอย่างต่อเนื่อง 2. ตัวอย่างระบบผลิตเงินฉบับรวยเงียบ การลงทุนระยะยาว พวกเขาซื้อสินทรัพย์ที่ดี เช่น หุ้นในบริษัทที่แข็งแกร่ง กองทุน หรืออสังหาริมทรัพย์ แล้วปล่อยให้เวลาและพลังของดอกเบี้ยทบต้นทำหน้าที่ของมัน โดยไม่วิ่งตามกระแสหรือกำไรระยะสั้น การสร้างธุรกิจที่มีระบบ ตามแนวคิดของโรเบิร์ต คิโยซากิ เจ้าของธุรกิจที่แท้จริงคือคนที่สร้างระบบให้ธุรกิจดำเนินไปได้โดยไม่มีตัวเอง พวกเขาสร้างทีมและกระบวนการทำงานที่ทำให้ธุรกิจเป็นเหมือนเครื่องจักรที่เดินได้เอง การสร้างทรัพย์สินดิจิทัล ในยุคนี้เศรษฐีเงียบยุคใหม่จะรู้จักสร้างสินทรัพย์ที่จับต้องไม่ได้ เช่น คอร์สออนไลน์ อีบุ๊ก หรือซอฟต์แวร์ ที่สร้างเพียงครั้งเดียว แต่สามารถสร้างรายได้ได้อย่างต่อเนื่อง 3. ทำไมการสร้างระบบจึงต้องเงียบ พวกเขาไม่จำเป็นต้องโพสต์โชว์ว่ามี passive income จากกี่แหล่ง เพราะรู้ดีว่าความเงียบคือเกราะป้องกัน สิ่งที่สำคัญกว่าการโอ้อวด คือการสร้างเสถียรภาพที่มั่นคงให้กับตัวเองและครอบครัวอย่างแท้จริง 4. วิธีเริ่มต้นสร้างระบบของคุณเองวันนี้ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นเศรษฐีเพื่อเริ่มต้นสร้างระบบของตัวเอง แค่ทำตาม 3 ขั้นตอนง่าย ๆ นี้ 1. จัดการกระแสเงินสด สร้างวินัยทางการเงินเพื่อให้มีเงินเหลือเก็บสำหรับนำไปลงทุน 2. เลือกช่องทางการสร้างทรัพย์สิน เลือกสิ่งที่เหมาะกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้น การสร้างธุรกิจเล็ก ๆ หรือการสร้างคอนเทนต์ออนไลน์ 3. วางระบบอัตโนมัติ ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย เช่น ตั้งค่าหักเงินไปลงทุนในกองทุนรวมอัตโนมัติทุกเดือน เพื่อสร้างวินัยและลดการใช้อารมณ์ และเมื่อคุณเข้าใจความลับทั้ง 3 ข้อนี้แล้ว คุณจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่า การรวยเงียบไม่ใช่เรื่องของโชคช่วย แต่เป็นเรื่องของการลงมือทำอย่างมีหลักการ
คุณเลือกที่จะรวยเงียบได้ตั้งแต่วันนี้ การสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิด มันซ่อนอยู่ในหลักการง่ายๆ 3 ข้อที่เศรษฐีเงียบทำอย่างสม่ำเสมอ ความลับข้อที่ 1 เริ่มต้นจัดการเงินเล็กๆ อย่างมีวินัย ไม่ต้องรอให้รวยก่อน ความลับข้อที่ 2 ลงทุนในสิ่งที่ไม่มีใครแย่งไปได้ นั่นคือความรู้ ทักษะ เครือข่าย และสุขภาพ ความลับข้อที่ 3 สร้างระบบให้เงินทำงานแทน เพื่อเปลี่ยนสถานะจากคนหาเงินเป็นเจ้าของเครื่องจักรผลิตเงิน หัวใจของการรวยเงียบ ไม่ใช่การมีเงินเพื่อโอ้อวด แต่คือการสร้างอิสรภาพอย่างสงบ เพื่อให้คุณสามารถใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการได้ โดยไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น แล้วคุณล่ะครับ จะเริ่มต้นรวยเงียบตั้งแต่วันนี้เลยหรือเปล่า สำหรับวันนี้ก็ครบถ้วนแล้วครับ กับ 3 ความลับสู่การเป็นเศรษฐีแบบเงียบๆ และนี่คือช่อง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย หวังว่าคุณจะได้รับประโยชน์และแรงบันดาลใจไปปรับใช้กันนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเราจะได้กลับมาพบกันใหม่ และก้าวไปสู่อีกระดับของชีวิตในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ